ของขวัญพี่ให้น้อง
วันนี้เราอยู่กับของขวัญกองโตเลยค่ะ วันเด็กแห่งชาติปีนี้ พี่ๆจากบริษัทในกลุ่ม SCBX ได้จัดเตรียมของขวัญที่น้องอยากได้ เพื่อส่งมอบความสุขให้กับน้องๆ โรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารขาดแคลนโอกาสและอุปกรณ์การศึกษา ในโครงการของขวัญพี่ให้น้อง ซึ่งจัดมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ หก แล้วค่ะ ในโอกาสนี้ผู้บริหารและพนักงานในกลุ่ม SCBX ยังได้ร่วมเขียนคำอวยพรให้น้องๆ ในการ์ดขนาดใหญ่ พร้อมลำเลียงของขวัญขึ้นรถ โดยจะมีพี่ๆ สาขาของ SCB ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่ม SCBX ในจังหวัดต่างๆ รอรับและจะเป็นตัวแทนเดินทางไปส่งมอบกล่องของขวัญจนถึงมือน้องๆ เลยค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด เก้า โรงเรียน รวม เก้าร้อยหกสิบสี่ กล่อง ได้แก่ โรงเรียนตชดบ้านหางแมว จังหวัดจันทบุรี โรงเรียนตชดสิงคโปร์แอร์ไลน์ จังหวัดจันทบุรี โรงเรียนตชดบ้านแพรกตะเคราะห์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โรงเรียนตชดนเรศวรป่าละอู จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โรงเรียนวัดดงข่อย จังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนบ้านตระแบกงาม จังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนวัดโคกสลุด จังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนบ้านสี่แยก จังหวัดสระแก้ว และโรงเรียนตชดการบินไทย จังหวัดสระแก้ว น้องๆ รอรับของขวัญนะคะ พี่ๆ กลุ่ม SCBX ขอให้น้องๆ มีความสุข และขอเป็นกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียน เติบโตมาเป็นคนดีและคนเก่งของประเทศชาติต่อไปค่ะ